สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้คุณแม่ไหมนะคะ ในอังกฤษก็จะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ มาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการเปิดบัญชีเนาะ การเปิดบัญชีที่อังกฤษนะคะ ก็วันนี้คุณแม่แบบว่านั่งคุยเนาะ ไม่เดินคุยนะคะ เพราะว่าปกติเนี่ยคุณแม่จะมีแต่คลิปแบบเดินหรือไม่ก็ทำกับข้าวอะไรเงี้ย คลิปที่คุณแม่จะมานั่งคุยอะไรแบบนี้ก็จะไม่ค่อยมีใช่ไหมคะ อ่าคุณแต่วันนี้คุณแม่รู้สึกว่าเออคุณแม่อยากแชร์ประสบการณ์เนาะ จริงๆเรื่องนี้ค่ะมันก็ ผ่านมาได้อ่าหลายเดือนแล้วค่ะค่ะ ก็ หลายเดือนแล้วค่ะประมาณ สี่ห้า เดือนเนาะค่ะ คุณแม่ก็จริงๆอ่ะคุณแม่เนี่ยมามาที่นี่นะคะ เดือนตุลาเดือนตุลาปลายตุลาปี สิบเก้าใช่ไหมคะ แล้วก็ คือตอนนั้นเนี่ย เราก็คิดว่าเออเราจะ พักผ่อนก่อนอะไรเงี้ยเพื่อเพื่อแบบว่าปรับตัวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเพื่อที่จะปรับตัวแล้วคือแฟนก็แบบคือก็ไม่รีบอยากให้เราทำงานเพราะว่ามันเรามาช่วงหน้าหนาวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะก็เลยเอาปรับตัวก่อนแล้วกันอะไรประมาณเนี้ยประมาณสัก สามสี่ เดือนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะคือ ทีเนี้ย คือเพราะว่ามันเป็นหน้าหนาวด้วยใช่ไหมคะ แล้วก็ อืม ก็ดูแฮร์รี่ด้วยอะไรด้วยใช่ไหมคะก็เลยแบบว่าไม่ได้รีบที่จะต้องหางานหรืออะไรอย่างนี้ แล้วก็เราก็คิดว่าคือเราก็ไม่เราก็ไม่ได้คิดใช่ไหมคะว่ามันจะมามีแบบไวรัสอะไรที่มันจะทำให้โลกเราเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ ก็เลยก็เลยยังไม่รีบที่จะไปเปิดบัญชีหรือหางานอะไรอย่างนี้ แล้วคือบวกกับเราก็พอมีเงินกงเงินเก็บอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะมาจากเมืองไทยเนาะก็คิดว่าโอเคเราก็พอที่จะอยู่ได้ประมาณ ห้าหก เดือนไม่ต้องทำงานอะไรเงี้ยเราก็พอจะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายทุกอย่างเองได้อะไรเงี้ยใช่ไหมคะค่าใช้จ่ายที่เมืองไทยเนาะค่าบ้านอะไรเงี้ยค่ะทีเนี้ย ก็เลยไม่ได้หางาน นะคะ พอพอต้นปีเนี่ยก็เกิดแบบล็อกดาวน์ทีนี้คุณแม่ก็เลยแบบว่าก็เลยแบบว่าเหมือนเหมือนเหมือนเบรกยาวไปเลยอะ จนผ่านไปประมาณ เดือนที่ประมาณเดือนที่สิบหรืออะไรแล้วอะหลังจากที่คุณแม่มาอยู่ที่นี่นะคะก็เลยคิดว่าเฮ้ย เดี๋ยวคุณแม่เนี่ยจะ register กับเพราะว่าคุณแม่ก็พยายามสมัครงานในในเว็บต่างๆเนาะในเว็บไซต์ที่รับสมัครงานใช่ไหมคะก็ไม่มีที่ไหนเรียกอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยคิดว่าเราต้องหาแบบเอเจนเอเจนซี่แล้วแหละอะไรเงี้ยค่ะบริบริษัทจัดหางานอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะก็เลย พอดีมีที่หนึ่งที่พี่ พี่คนไทยท่านหนึ่งแนะนำมาใช่ไหมคะก็เลยก็เลยจะไป ลงทะเบียนกับเขาเนาะทีเนี้ยพอจะไปลงทะเบียนกับเขาก็คือ ก็ก็ตอนแรกก็โทรไปก่อนใช่ไหมคะเขาก็ถามเขาก็ขอเอกสารเนาะเขาก็ขอเอกสารเขาบอกว่าเออเราก็ต้องมี เอ็น ไอ number นะอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง มีเตรียมเตรียมพาสปอร์ตเตรียม บี อาร์ พี บี อาร์ พี ก็คือบัตรที่เราตอนที่เราทำวีซ่าเข้ามาที่เนี่ยค่ะคือมันจะต้องแบบว่า เหมือนมีบัตรแบบว่า เป็น leave to enter อะค่ะ leave to enter อะค่ะเป็น step แรกเนาะค่ะมีอายุสองปีเจ็ดเดือนอะไรเนี่ยค่ะสองปีเจ็ดเดือนประมาณเนี้ยค่ะค่ะก็ มีอันนี้นะคะแล้วก็พาสปอร์ตแล้วก็ สมุดหน้าหน้าบัญชีธนาคารนะคะเลขบัญชีธนาคาร แล้วก็ เอ็น ไอ number แต่ เอ็น ไอ number นี่เขาบอกว่า เอ็น ไอ number มันก็เหมือนเลขประกันสังคมเนาะค่ะประกันสังคมแต่ เอ็น ไอ number นี่เขาบอกว่ายังไม่ต้องมีก็ได้นะก็สามารถ register ได้แต่ที่สำคัญเลยก็คือ passport บี อาร์ พี แล้วก็ แล้วก็ เลขที่บัญชีนะคะเลขที่บัญชีธนาคารเนาะค่ะที่ที่เป็นชื่อเรานะคะแล้วก็ อะไรอีกอืม แต่ทีเนี้ยคือคุณแม่ก็บอกเออแล้วก็ เอ้ยทำไงดีเราไม่มีหน้าบัญชีธนาคารอะไรเงี้ยคือมันก็เหมือนกับที่เมืองไทยเนาะเมืองไทยเวลาที่เราจะสมัครงานใช่ไหมคะเราก็ต้องมีเลขบัญชีธนาคารเออแต่เราก็ไม่ได้แบบว่า คือเราก็คิดว่าอ่ะก็เดี๋ยวรอได้งานก็เดี๋ยวค่อยไปเปิดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่เนี้ยคือพอเขาเป็นเอเจนเอเจนซี่เนี่ยคือเขาก็ต้องการหน้า book bank ก่อนคือต้องการเอกสารให้ครบก่อนแล้วถึงจะแบบว่าค่อย register กับเขาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ ทีนี้เนี่ยก็เลยโอเคเดี๋ยวเราไปเปิดบัญชีธนาคารนะคะก็วันนั้นก็ไปกับคุณพ่อแฮร์รี่เนาะก็ไปกับแฟนนะคะก็ ก็จะไปเปิดบัญชีแล้วทีเนี้ยคือมันไม่ได้ง่ายอย่างที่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 เราคิดไว้นะคะว่าโอเคเราเปิดบัญชีก็แค่เตรียมอ่าเตรียมอ่าอะไรอะพาสปอร์ต บี อาร์ พี เตรียมอ่าอะไรทะเบียนสมรสนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็คิดว่าเราพร้อมหมดแล้ว มันน่าจะไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมคะแต่พอเข้าจริงๆคือ มันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นเนาะแล้วเขาก็ต้องการเขาก็ถามหา สิ่งที่เขาต้องการเนี่ยคือนอกจากไอ้พาสปอร์ต บี อาร์ พี แล้วนะคะเขาต้องการ อะไรที่แบบว่า เหมือนต้องการยืนยันยืนยันที่อยู่ของเราอะค่ะซึ่งเขาต้องการ เอ็น ไอ number ถ้าเรา เอ็น ไอ number หรือ เอ็น ไอ number แล้วก็อะไรนะ utility bill อะค่ะ utility bill ก็คือเหมือนบิลพวกค่าน้ำค่าไฟ ค่า council tax อะไรพวกนี้ค่ะค่ะมีชื่ออยู่ใน council tax ที่แบบว่าจ่ายค่า บำรุงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่าบริการอะไรเงี้ยค่ะของจ่ายให้กับเขตอะค่ะ ก็แล้วก็เอ่อหรือหรือไม่ก็มีเอ่อ driving license นะคะใบขับขี่อะค่ะของของที่นี่อะของอังกฤษเนาะแต่ทีนี้คือเราเราเราไม่มีคุณแม่ไม่มีเลย คุณแม่ไม่มีชื่ออยู่ในเอ่อ ใน ใน utility bill หรืออะไรเลยนะคะ ทีนี้ก็เลย คุยกับแฟน แต่ทีนี้คือพ่อแฮร์รี่เขาก็แฟนก็ไม่สะดวกที่จะเอาเราเนี่ยเข้าไปอยู่ในมีชื่ออยู่ในบิลอะไรพวกนี้ ซึ่งเขาคิดเขาคิดว่ามันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นหรอกอะไรเงี้ย อยู่ดีๆเนี่ยจะเอาชื่อแบบ เอ่อชื่อเราเนี่ยเข้าไปจอยด้วยมันจะง่ายขนาดนั้นเลยเหรออะไรอย่างเงี้ย คือเขาก็ไม่ได้คือคิดว่ามันจะไม่ได้ง่ายค่ะ ก็เลยก็เลยก็เลยตัดไอ้ปัญหาเรื่องนี้ไปก็เลยไปมองที่ไอ้อื่นๆ เสร็จแล้ว ถ้าไม่มีบิล อันนี้เนี่ยก็มี เอ็น ไอ number หรือว่าหรือว่า driving license แต่คุณแม่ไม่มีเนาะ ทีนี้ก็เลยจะต้องไป apply ไอตัว เอ็น ไอ number ก่อนนะคะ ก็พอเสร็จทีเนี้ยพอ แต่การ apply เนี่ยมันก็ไม่ได้ง่ายเพราะว่าตอนนั้นมันติดล็อกดาวน์ล็อกดาวน์ รอบแรกใช่ไหมคะ ก็แบบว่าทำยังไงดีแล้วคือ ติดต่อไปทาง คือเราโทรติดต่อไปที่ไปที่ลีดอะค่ะซึ่งเป็น เป็นเบอร์ที่แบบ ที่เขามีแจ้งไว้ในเว็บไซต์เนาะค่ะ ก็โทรไปเขาก็บอกว่าเออตอนนี้ปิดอยู่นะอะไรเงี้ยยังทำอะไรไม่ได้อะไรเงี้ยเราก็เลยต้องรอแบบว่า คือต้องรอแบบรอไปอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เสร็จ พอ พออ่า หลังจากนั้นมาประมาณไม่นานนะประมาณเดือนหนึ่งก็คือก็โทรไปถามเขาอีก ก็โทรไปถามที่สำนักงานของที่ทำไอ้ประกันสังคมเนี่ยค่ะ ก็โทรไปเขาบอกว่า เออก็แบบตอนนี้เขาก็เปิดนะ เดี๋ยวคือให้เราอะไปติดต่อที่ที่เขตที่เราอยู่ไหมค่ะก็คือที่ฮัตเตอร์ฟิลด์เนาะคุณแม่ก็เลยไปกับพี่แบบว่าพี่ที่รู้จักท่านหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นคนไทยนะคะ ซึ่งพี่แกก็แบบน่ารักมากนะก็พาเราไปเนาะก็เลยไปไปติดต่ออะไรเงี้ยค่ะติดต่อก็ได้เบอร์มา แต่ติดต่อก็คือยังทำอะไรไม่ได้นะคะ พอไปติดต่อเนี่ยก็คือเขาก็คือให้เบอร์โทรเรามา ให้เราเนี่ยติดต่อไปที่ที่เบอร์เบอร์นั้นนะคะให้เราแบบ register กับที่เบอร์นั้นที่เขาให้มา ทีนี้ก็เลยแบบว่าอ่ะก็ยังดีนะ ก็ยังรู้ว่าโอเคก็สามารถทำได้อะไรเงี้ย ก็เลยโทรก็เลยกลับมาที่บ้านใช่ไหมคะกลับมาที่บ้านแล้วก็มาทำเอ่อ โทรหาตามเบอร์นั้นใช่ไหมคะ แล้วก็หลังจากนั้นมาไม่นานนะคะประมาณประมาณ ไม่นานอาทิตย์สองอาทิตย์อะไรเงี้ยค่ะเขาก็ส่งแบบฟอร์มมาเนาะให้เรากรอกให้เรากรอก เอ็น ไอ number แล้วก็ส่งทางไปรษณีย์ไปเนาะเพราะว่ามันเราจริงๆแล้วเราต้องไปที่ แบบปกติคือเราต้องไปที่สำนักงานใช่ไหมคะแต่ คือจริงๆคุณแม่ทำเรื่องแบบว่าอะไรทำนัดอะไรเรียบร้อยแล้ว แต่พอหลังจากที่ล็อกดาวน์ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างพอไอ โควิดมันระบาดใช่ไหมคะก็คือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยก็คือมันเหมือน cancel หมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นใบนัดหมอหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะที่เราทำนัดเอาไว้อะไรเงี้ยคือแบบมันรู้สึกแบบ มันเป็นความแบบว่า เหมือนเราโชคร้ายอ่ะเออเหมือนเรามาแล้วเราเจอช่วงที่มันเป็นแบบเนี้ยคือเหมือนเรายังไม่ได้มีโอกาสที่ทำงานคือถ้าคุณแม่มามาถึงอ่ะปุ๊บแล้วถ้าคุณแม่แบบรีบหางานเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยคือคือก่อนเนี่ย คือมันก็คงจะพ้นอะไรเงี้ยแต่คือมันในช่วงนั้นอ่ะเราก็ไม่ได้คิดไงคะว่าไวรัสมันจะระบาดมันจะมีอะไรที่ทำให้โลกเรามันเปลี่ยนแปลงแบบนี้ใช่ไหมคะ ก็เลยเอ่อน่าค่ะก็ regis สรุปก็ register ได้ใช่ไหมคะพอ register ได้เนี่ยก็โอเคก็ต้องรออีกใช่ไหมคะรออีกเราก็ยังยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราก็ยังไม่สามารถที่จะไปเอ่อ register กับ กับไอเอเจนซี่ได้ใช่ไหมคะ แล้วก็ เรา ไปเปิดแบงค์เนี่ย ก็ยังไปเปิดไม่ได้เพราะไม่มี เอ็น ไอ number อะไรอย่างเงี้ยแต่ทีเนี้ยมันก็มีแบงค์บางแบงค์ที่บอกจริงๆ เอ็น ไอ number ก็คือ ไม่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 ใช้ก็ได้แต่งั้นก็เอาใบ utility bill มาค่าน้ำค่าไฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แล้วก็หรือไม่ก็ confirmation confirmation letter อะที่เป็นใบรับรองที่มาจาก จี พี เนาะ จี พี ก็คือเหมือนอนามัยอะที่ว่าตอนที่เรา ตอนที่เรายื่นวีซ่ามาเนี่ยเราต้องจ่ายค่านอกจากค่าวีซ่าแล้วเราต้องจ่ายค่า health health care ด้วยใช่ไหมคะค่า health care ด้วยซึ่งพอเราจ่ายค่า health care เนี่ยเรามาถึงที่เนี่ยเนี่ยเราก็ต้องไปติดต่อที่แบบว่าที่เหมือนในเขตที่เราอยู่นะคะในเขตที่เราอยู่มันก็จะมีหลายๆ จี พี หลายๆอนามัยอะตรงไหนใกล้บ้านเราเราก็แบบว่า เราก็ เหมือนเหมือน register กับตรงนั้นอะไรเงี้ยค่ะซึ่ง ซึ่งอัน จี พี ตรงนี้เนี่ยค่ะคือ คือเขาก็มี confirmation มาให้คุณแม่แต่ทีเนี้ยคุณแม่ก็เหมือนก็คือเหมือนลืมไปแล้วเพราะว่ามันนานแล้วมันสิบสิบเดือนกว่าแล้วใช่ไหมคะแล้วก็พอ พอทีเนี้ยพอคุณแม่ก็ค้นค้นค้นไปใช่ไหมคะค้นค้นไปก็เจอเนาะค้นค้นไปก็เจอก็เลยอุ๊ยเหมือนแบบคุณแม่ก็แบบดีใจใช่ไหมคะดีใจก็เลยบอกว่าให้แฟนเนี่ยพาคุณแม่เนี่ยไปที่แบงค์คือ คือกว่าที่คุณแม่จะใช้เวลากว่าที่คุณแม่จะเปิดแบงค์ได้เนี่ยคือคุณแม่เดินเข้าออกแบงค์แบบ คือบ่อยมากนะคะเดินเข้าออกแบงค์เนี่ยบ่อยมากคือคือมันยังไปได้แต่ว่าคือเราต้องใส่แมสอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะค่ะ แล้วก็ เออ เสร็จเนี่ยพอเราไปใช่ไหมคะแล้วก็เอาไอ้ confirmation คือก่อนหน้านี้จริงๆอ่ะเดี๋ยวคุณแม่ขอตัดตอนหน่อยแล้วกันเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยก็คือแบบว่ามันจะคลิปมันจะยาวมากเนาะค่ะ ก็ คือไปก่อนหน้านี้ก็ไปหลายรอบแล้ว แต่เหมือนเขาก็แบบว่าไม่ยอมอ่าเขาเขาเขาไม่รับอ่ะ คือ คือยังไงเขาก็จะต้องถามหาแบบเอกสาร utility bill หรือว่าไป driving license หรือไม่ก็ไอ้ confirmation อะไรเงี้ย ทีเนี้ยคือไอ้ utility bill เนี่ยก็คือตัดไปเลยไม่น่าจะได้เนาะ แล้ว driving license ก็คือก็ตัดไปเลยอ่ะ คือแบบแม่ก็ไม่มีอยู่แล้วใช่ไหมคะ เออ เออ แต่เราก็มันมีความหวังตรง เอ้ย เนี่ยที่รักฉันมีไอเนี่ย เออ ฉันเจอไอใบ confirmation จากจาก confirmation จากเอ่อ letter จาก จี พี แล้วอะไรเงี้ย เอาไปเราไปกันอะไรเงี้ย คือแฟนก็เหมือนเริ่มจะเบื่อแล้ว เพราะว่ามันเราเดินเข้าออกแบงก์แบบหลายรอบแล้ว แล้วคุณแม่ก็มีทั้งที่ไปคนเดียวแล้วก็ไปกับแฟนใช่ไหมคะ แล้วก็ ไป แบบทัวร์แบบ around ไปทุกแบงก์เลยนะ <laughs> เกือบทุกแบงก์เลย ซึ่งมันก็ข้อมูลเหมือนเหมือนกันนะคะ คือเขาต้องใช้เอกสารเหล่านี้ใช่ไหมคะ ก็เพื่อความเราก็เข้าใจแหละค่ะ เพื่อความน่าเชื่อถือเหลือในใช่ไหมคะ อืม เหตุผลที่เขาใช้ใบเนี้ย เพราะว่า เอ่อเอกสารพวกนี้เพราะว่าเหมือนต้องการยืนยันว่าเราอะอยู่ที่อยู่ของเราอะเรามีที่อยู่เป็นแบบว่าหลักแหล่งอะไรเงี้ยค่ะ ประมาณนั้น แต่จริงๆอะในแง่มุมในแง่คิดของเราก็คือว่าเอาแล้วก็แล้วเอกสารจาก เอกสารจากอะไรนะ คือจาก จี พี ที่เป็นใบนัดหมอหรืออะไรอย่างเงี้ยมันได้เหรอ เพราะว่ามันก็มี มันก็มีเลขที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย เอออยู่ที่อยู่อยู่อะไรเงี้ยใบนัดหมอหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใบ cancel หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทำไมแบบใช้ไม่ได้อะไรเงี้ย คือเขาก็บอกว่ามัน คือมันมันใช้ไม่ได้นะ คือเรามีอะไรเราโชว์โชว์ให้เขาดูหมด แต่เขาแบบว่าบอกว่ามันใช้ไม่ได้นะคะ ก็คือแบบเขาต้องการจะได้อันนี้อันนี้อันนี้ ซึ่งเขาก็ list แบบแจ้งเรามาเนาะใครที่แบงค์ครั้งแรกเนี่ยยังไม่ได้ถือไอ้ confirmation letter ไป แต่เขาอะถามนะคะ เขาอะถามว่า ไอ แล้วคุณมีใบ อะไรจาก จี พี ไหมอ่าจาก จี พี ไหม แล้วก็บอกว่า ใบ confirmation letter อะไรเงี้ยมีไหม เราก็บอกว่า เออเราไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวเราขอกลับบ้าน เดี๋ยวเราจะไปเช็คดู ถ้าเราเจอเดี๋ยวเราจะแบบว่าเดี๋ยวค่อยมาอีกทีอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ คุณแม่ก็กระวนกระวาย เอ๊ะ มันน่าจะมีแหละ มันน่าจะเขาน่าจะส่งมา จี พี น่าจะส่งมาให้เราอะไรเงี้ย แต่เราเก็บไว้ตรงไหนคุณแม่ก็หาหาหาใช่ไหมคะ สรุปแล้วคุณแม่ก็หาเจอแล้วคุณแม่ก็ดีใจเนาะ คุณแม่ก็ดีใจ คุณแม่ก็เลยบอกแฟนนะคะว่า เดี๋ยวเอ่อพาฉันไปนะ ฉันชัวร์เลยรอบเนี้ย คือแบบฉันต้องได้เปิดบัญชีแน่ๆ คือเรามั่นใจอะ เพราะว่าเจ้าหน้าที่ที่เราไปหาเนี่ย เขาบอกมาเลยว่าถ้าคุณหาอันนี้ได้เนี่ย โอเค ไอ้ utility bill เนี่ย ถ้าคุณไม่มีเนี่ย โอเค ไม่ต้องใช้ก็ได้ แต่ว่า คุณ ต้องมี confirmation letter นะที่แบบว่ายืนยันเนี่ยที่อยู่ของคุณเนาะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเรามั่นใจว่าต้องได้แน่ๆนะแล้วแล้วเราก็อ่านในเอกสารด้วยนะคะว่า list ที่เขาให้มาก็คือว่ามันจะต้องมีอายุไม่เกินหนึ่งปีนะคะก็คือเรา register ผ่านไอ จี พี แล้วไม่เกินหนึ่งปีนะคะ เอ่อ แม่ก็เลยแล้วคือคุณแม่ตอนนั้นมันประมาณสิบ มันประมาณสิบเอ็ดเดือนนะคะมันเข้าเดือนที่สิบเอ็ดอะค่ะซึ่งมันก็ยังมีเวลาเหลืออยู่คือมันยังไม่หมดอายุอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือ ก็เลยเอ่อก็เลยถือไปแล้วคุณแม่มั่นใจมากคุณแม่วันนั้นคุณแม่ก็เลยไปแบบคนเดียวเนาะ ก็เลยไปคนเดียวแล้วเราก็ไปหาเจ้าหน้าที่คนเดิมอะเจ้าหน้าที่คนเดิมที่ เอ่อ จำชื่อได้เลยนะคะแล้วก็แต่แต่แต่ไม่พูดนะคะค่ะพูดไม่ได้เนาะค่ะเอ่อ ก็ไปหาเจ้าหน้าที่คนเดิมอะที่แบงค์นั้นนะคะ ปรากฏ แม่ก็เตรียมเอกสารไปแต่แม่ไม่เจอแม่ไม่ได้เจอกับเจ้าหน้าที่คนนั้นนะคะแม่ไปเจอคือบังเอิญว่าเราไปเจอกับคุยกันเหมือน reception หรืออะไรเงี้ยแล้วเราก็ได้เจอกับเจ้าหน้าที่คนหนึ่งเราก็เลยให้เอกสารเขาดูไป แล้วเราก็บอกว่าเออเนี่ยเมื่อวานเนี่ยคนนั้นคนนี้บอกว่าเออให้ฉันมาพบ ให้ฉันเตรียมเอกสารนี้มาเพื่อจะเปิดบัญชีนะคือถ้าไม่นี้คือฉันจะสามารถเปิดบัญชีได้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ คุณแม่คอแห้งมากเลย คุณแม่แบบคุยเยอะเดี๋ยวยังไงคุณแม่ขอเบรกก่อนนะเดี๋ยวไปกินน้ำแป๊บนึงเนาะ